ครับสวัสดีครับโอเค หลังจากที่เราทำคลิปที่แล้วไปนะครับ เกี่ยวกับการล้าง จิวเวลรี่ด้วยโซดาไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าการoxidationของทอง หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ จะมาให้ความรู้ว่า ลูกค้าบางท่านนะครับ หลังจากที่ทำจิวเวลรี่ลงจำจิวเวลรี่กับที่ทางร้านผมไปแล้วนะครับ หรือว่าทำกรอบพระไปแล้วพอใส่ใส่จิวเวลรี่ไปนานๆ แล้วเขากลับมาดูสร้อยหรือว่าตัวกรอบพระของเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่เป็นสีรุ้งๆแบบนี้นะครับ เราจะเห็นมันเป็นสีรุ้งแบบนี้ หรือ แบบนี้นะครับ หรือจิวเวลรี่ตัวจิวเวลรี่แหวนนะครับ พอเราไม่ได้ใส่นานๆนะเราทิ้งไว้นะครับในห้องในในกล่องนะครับ มันจะ turn สีเป็นสีออกแบบหมองๆออกรุ้งๆ หรือคล้ำๆแบบนี้นะครับ นั่นคือปฏิกิริยาการoxidationของผิวทองนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นได้ผมอ่าซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการoxidationของเงินที่เราใส่ เงินพอใส่ไปสักพักมันจะจะดำเนื่องจากการoxidationเหมือนกันครับ ทองแดงก็เช่นกันนะครับ ทองแดง oxidation ของทองแดงก็คือเป็นสีเขียวนะครับ แต่ของทองจะเป็นสีออกรุ้งนี่นะครับผม วิธีการแก้ง่าย ๆนะครับ คือการที่เราเอามาเอามาให้ทางร้านนะครับ ง่ายๆสุดเลยคือขัดชุบใหม่นะครับ เขาก็จะปัด แล้วก็จุ่มลงไปใหม่ ผิวที่มันเป็นสี oxidation มันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเขาแต่ถ้าเป็นยังเป็นงานใหม่อยู่นะครับ มันจะมีวิธีง่ายๆก็คือใช้ไซยาไนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ จากที่สีเป็นอย่างนี้ แล้วพอจุ่มแล้วมันจะหายเป็นแบบไหน วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ไม่ ไม่ให้ไม่ไม่ควรทำเองที่บ้านหรือซื้อหามาทำเองนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ ถึงตายนะครับ แต่จะมาให้โชว์ให้ดูเฉยๆครับว่าขั้นพื้นฐานที่เขาทำกันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากจุ่มไซยาไนด์ไปแล้วนะครับผม โอเคครับ เราจะมาสาธิตว่า เวลาล้างแล้วจะหน้าตา ก่อนและหลังจะเป็นแบบไหนนะครับ สังเกตแผ่นทองนะครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ นี่คือการoxidationของผิวทองเช่นกันนะครับ แช่ไปไม่ถึง หนึ่งนาทีนะครับ ประมาณ สิบวิถึงสิบห้าวิปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ตัดเลย โอเคครับ หลังจากที่เรานำไปล้างเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตว่าแผ่นทองที่ตอนแรกที่เราเห็น หายแดงแล้วนะครับ พระจะเห็นชัดสุดเลย ด้านหลังนะครับ ที่เป็นผลึกเป็นรุ้งๆนะครับ หายไปเลยครับ โอเคครับ แต่แหวนยังจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแบบนี้โอเค โอเค ที่ทำที่มาทำให้ดูเนี่ยครับ เป็นหนึ่งในการให้ความรู้ว่าการ oxidation เกิดขึ้นได้กับทองด้วยเช่นกัน แต่อยากจะอธิบายให้ลูกค้าท่านลูกค้าเข้าใจว่าที่ลูกค้าซื้อไปไม่ใช่ทองปลอมนะครับ มันคือทองจริงนะครับ แต่ลูกค้าบางท่านมีความกังวลว่าเฮ้ยลูกค้าทางร้านเอาอะไรให้กับคุณลูกค้านะครับ เพราะว่ามันการ oxidation สามารถเกิดขึ้นได้กับทองทุกชนิดนะครับผม เพียงจะให้ความรู้กับลูกค้าลูกค้าว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของปลอมนะของจริงนะครับผม โอเคครับ ก็ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดสามารถกดที่ลิงก์ Facebook ได้ด้านล่างนะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามเกี่ยวกับผลงานหรือต้องการเลี่ยมพระทำแหวนอะไรอะไรก็ได้ครับ อะไรก็ตามนะครับ กดที่ ไลน์ แอดด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ